อืมเล่นกันแต่เช้าเลยนะครับสองสาวแสบลูกงัวกับ ส้มตำ นะครับอืมเอาเลยจ้องกันจ้องมองกันอยู่ได้เอาเลยเอาเลย ส้มตำนี่แสบฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับ ส้มตำนี้แสบมากๆ อืมส้มตำส้มตำ ส้มตำ ส้มตำตำตำ ตำตำไอ้ตำ อุ้ย ตำตำ เอ้ย ตำตำ ส้มตำตอนเช้านะครับตอนนี้เช้าเช้ามา ตามส้มตำ นี่ไปเล่นหางพี่เขา เอ๊ะ ส้มตำ เล่นอะไรพี่เขาอ่ะ กินเก่งมากกินทั้งวันทั้งคืนเลยส้มตำ ไม่กลัวใครเหมือนเหมือนลูกงัวเนี่ยลูกงัว นี่นี่ร่ำรวยดำ เช้าเช้าส้มตำ นี่สองสาวมวยปั้มรุ่นเล็ก ระหว่าง ส้มตำกับร่ำรวยอ่าดูแต่โอ้น่ารักมากนี่ นี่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 ลีลาเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นกับน้องเบาๆลูกงัวโอ้โห ครับเช้ามาก็จะสนุกสนานกันอย่างนี้แหละ อืม ตำตำมา ตำ ตำมาตำมาเลยลูกงัว ตำตำมาเร็ว ตำมาเร็ว ตำมาเลยตำตาม นี่มากันละตำตำ ตำ ตำมา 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 ตำตำมา ตำตำมาเร็วตำตำคนสวย นี่เจอแล้ว โอ้ ตำ ตำตำโอ้นึกภาพเนาะถ้าเกิดวันนั้นพี่อุ๊บไปเจอไปอยู่วัด ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งอ่ะฮะอยู่วัด ตาม เรา ส้มตำส้มตำส้มตำ ส้มตำเช็ดจมูกเลย นี่ครับน่ารักน่ารักนะครับเช้านี้นะครับ เช้านี้เขาก็ตื่นมาก็เล่นกันเลย ครับนี่ พี่อุ๊บยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะก็เลยยังไม่อยาก โอ้ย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  นี่นะครับ เอาเอาเอา นี่น้ำ นี่ ลงมา ลง โอเคนะครับจบคลิปนี้ยังยัง จบคลิปนี้ก่อนนะครับ